ทะเลจีนใต้นะครับจริงแล้วที่ทะเลจีนใต้ก็เป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งข้อพิพาทด้านดินแดนกันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอความยาวแค่
ค่ะ
ยี่สิบห้า วินาทีนะครับแต่ก็เป็นคลิปที่น่าระทึกพอสมควรเพราะว่าเป็นการเผชิญหน้ากันนะครับระหว่างเครื่องบินทหารของสหรัฐกับเครื่องบินรบไอพ่นของจีนครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เปิดคลิปความยาว ยี่สิบห้า วินาทีนี้นะครับถ่ายจากเครื่องบินของสหรัฐมองเห็นเครื่องบินลำหนึ่งบินอยู่ในระยะที่ใกล้มากนะครับเนี่ยลำนี้ครับสหรัฐระบุว่าเครื่องบินที่เห็นนั้นเป็นเครื่องบินรบไอพ่นของจีนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการเผชิญหน้ากันนะครับที่เกิดขึ้นบนน่านฟ้าเหนือทะเลจีนใต้นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่สหรัฐเพิ่งจะมาเปิดเผยคลิปให้ได้ชมกันเมื่อวานนี้นะครับ สามสิบ พฤษภาคมครับ
ทางด้านกองบัญชาการทหารของสหรัฐรับผิดชอบพื้นที่อินโดแปซิฟิก ออกแถลงการณ์เมื่อวานนี้ตามเวลาในสหรัฐค่ะ กล่าวหาเครื่องบินรบไอพ่นแบบ เจ สิบหก ของจีนทำการซ้อมรบอย่างก้าวร้าวโดยไม่จำเป็น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยบินเข้าใกล้เครื่องบินทหารแบบ ยู เอส อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ของสหรัฐ บริเวณน่านฟ้าสากลเหนือทะเลจีนใต้เหตุการณ์นี้นะคะก็เลยบีบให้เครื่องบินของสหรัฐดังกล่าวต้องบินฝ่ากระแสอากาศที่ปั่นป่วน ซึ่งเกิดจากเกลียวอากาศม้วนตัวบริเวณปลายปีกเครื่องบินหรือว่า Wake Turbulence ค่ะ
สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าการเผชิญหน้ากันของเครื่องบินรบสหรัฐกับจีนเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวครับอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นนะครับเมื่อปีที่แล้วปลายปีครับช่วงเดือนธันวาคมเครื่องบินทหารของจีนบินเข้าใกล้เครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐในระยะใกล้มากนะครับเพียงแค่ สาม เมตรเท่านั้นก็บีบให้เครื่องบินสหรัฐต้องเป็นฝ่ายหลบเพื่อไม่ให้ชนกันกลางอากาศบริเวณน่านฟ้าสากลครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ